ตัวขวาไปไหนล่ะ
นับหนึ่งหอดสิบได้ต่อยพวกเก่าได้พวกยี่สิบเว้ยมันยังโดด ยี่สิบยี่สิบ
บอกต้อเป็นบ้าบอกต้อเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยหมอน้อยมึงถึงไหนคน
มามามันเป็นอะไรพูดกัน แรงเด็กไป
เทปูน
บ้าไปมัน
ก็เป็นหรอ
ว่ามันน่า ของอย่างนั้นคือ
ให้ขึ้นได้หิมบ่ได้กูว่ากับจักกติกาอยู่
บัวขึ้นกันละ
จนมาอยู่อ่านกูเลยยังกันหัวกู
มันตายถึงไปตัว
เฮ้ย
มันตายถึงไป
เป็นไร
เนี่ยเว้ย
มาได้เปลี่ยน
เป็นไงเนี่ย ต่อยถึงมึงไหม
ต่อยถึงกูเนาะ
เออ มึงจะเปลี่ยนตัว
ในน้ำยังอยู่บ่
มึงมึงอยากต่อยมึงทางมึงบ่ต้องนับอยากต่อยมึงต้องนับวันยี่สิบ
ต่อยผมไม่เอา
แม่นะแม่มัน
ต่อยแม่เนี่ย ตายเลย ไม่เอาไปเอาไปไกลมันต่อยมัน
มึงไปไล่ขึ้นมาโลกหนาวมึงไหนเลยมึงก็ทำอะไรกู
งานงานเนี่ย เลยหันเป็นเลย
อันนี้ไม่เป็นอีกแค่นึง
ไม่ถ้าเนี่ยเป็นน้ำมูกของสู ขาเป็นมันน้ำมูกให้ไรมูกดิ
โอ้ยอย่าเข้าบน เดียวเลย ไปใส่ปะ
หากินเลยหากินตั้งนี้แล้วแบบ ไม่ไรกันยากวะ
ขอไม่ผิดตัว การการขาด ต่างอย่างที่เที่ยวมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กู ไม่ไร จ้าถูกแล้ว
มึงยามึงยา มึงก็นับยี่สิบไปสปองได้ พักไงก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
นะครับ
เอาได้เดี๋ยวมาหน่อย ตอบให้มันนั่นเพื่อนเรามาดิน้ำมัน ตอบให้มันแน่ มึงนางตายอยู่หันหลังมากเลย คือว่าเดี๋ยวพวกกูได้วะ เดี๋ยวด้วย ไปเว้นตกดินกับบนนั่น ถามมาฟังที่บอกถามมาฟังที่
พวกเดียวมันเห็นยากว่ะ มันต่างแท็กซี่มันเป็นเทละสองมันเสียงวันมา ก็นักซอยกัน
กูเดียวนี่นะหาทางลันที มีสมองพอปะ ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ย ไปหมดแล้ว
ไม่ได้ถึงปัญหาไหม ไม่ได้เป็นกับบอกกันได้นะดู
เอาเป็นไม่แบ่งเลยว่าถามเป็นไม่แบ่ง โอ้พี่ตาย
รถทุกขยะมานำกันเมื่อไหร่
ไปต้องกัน เดือดไปเลยวะ เห็นปะ
เฮ้ยยังไม่หอดต้นหญ้าต้นนั้นแล้วต้นนี้น้ำเด้อ นั่นน่ะต้นยกกันครับนั่นน่ะห่างไกลถึงนั่น นี่แม่ต้นอยู่นั่น ไม่มาที่กูเลยกินแล้ว ป้าคุณจะเขียน ป้าคุณจะเขียน
ตามขึ้นขี้ดินมาหน่อย
จะเฝ้าเลยมันไกลแล้วเนี่ย
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้คณะมอยี่สิบไปเลยเลย
มันไกลกว่าอย่าเป็นกองคนอยากรู้ตัวอยู่
ตายตายนะ น้องผู้ใดขึ้นก้อนผู้ใดขึ้นก้อนผู้ใดเป็นเนาะ
เออ เลยขึ้นก้อนโซเชียล
เอาไปเลย
ผู้ใดเป็นบาดนี้
กูเนี่ยเปลี่ยนอ่ะ กู นี่ว่า ฟังแม่ทุกคนเด้อ ไป ไม่ได้ทำไงมันจะ
มีดอกมีดอก เขามีการพักเมื่อยได้หมากกันนี่
คุยกันว่ามือพักมือ
เออ
มือพักมือเรา ลูกมันเห็นดีมาแจมกูเบื่อว่าไงมึงจะให้ดีด้วยเรา มาได้เป็นต้องบอกว่า
โดนมากว้ายังมาแก่งกันจริง
ไว้ถามเลย
ๆมันดูกันร่วมรู้ตายได้ทาง
ต้องไป
เยี่ยมจริง
ไปไปทำงานไหม
ป้าแต่ตัวตัว
แม่เอาเลยไปมันเลยแล้ว นั่งในนี่โดนเลย
แม่โคตรยังมาพี่
กลัวเป็นแลนหนีปอบเนาะ
เร็วเร็วแม่ โอ้ย พูดไปดอกไม่ไหนอย่าหาแม่ บอกว่า ก่อนท้อง
ได้เปลี่ยนมาแล้วว่าจะลงตา
เอาใครไปเป็นเปลี่ยน กูบันแลนในเกมบอล
เฮ้ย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 น้ำแดงน้ำแดง
เฮ้ยน้ำแดง
น้ำแดง
เอาไหม
เอาไหม
แดงเอาแดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเลยเอาเลย
โอ้เต็มหัวแล้ว
เพราะท่านได้เปิดเด้
เอารอดข้ามขาเขาเลย
โอ้
ลากมัน